สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะวันนี้ก็ ไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวนะครับ การเตรียมทีมฝึกซ้อมทัพนักเตะฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ ที่มีโปรแกรมแข่งขันในศึกฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะฮะหรือซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ประเทศเวียดนามนะครับ โดยในวันนี้ครับ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ก็ได้มีการประกาศรายชื่อนะครับ รวมถึงได้มีการเรียกทำการฝึกซ้อมกันเรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งเป็นการซ้อมอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับ ของทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะ โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับ ทางมาโนโพกิ้งนะครับ ก็ได้มีการเน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักเตะเป็นหลักนะครับรวมถึงการใส่คอนเซปต์เบื้องต้นนะฮะในการร่วมเล่นกันเป็นทีมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ฮะทางมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยเนี่ยก็ได้มีการให้โอวาทนักเตะนะครับ ช่วงที่อยู่ที่โรงแรมนะครับ ก่อนที่จะเดินทางมา ฝึกซ้อมที่สนามในวันนี้นะฮะก็ฝึกซ้อมเก็บตัวกันเนี่ยครั้งแรกที่สนามยามาโอกะฮานาซากะนะครับอะคาเดมี่นะครับก็เป็นการซ้อมครั้งแรกนะครับ นอกจากนี้นะฮะทางมาโนโพกิ้งนะฮะก็ยังได้บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกครับ เรายังได้ตัวผู้เล่นมาไม่ครบนะฮะแต่หลังจากนี้เนี่ยก็จะได้นักเตะทยอยมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับรอผู้เล่นให้มาครบนะฮะส่วนสิ่งที่ชัดเจนคือเราไม่มีเวลาซ้อมมากมายนะครับสิ่งสำคัญคือการอธิบายแนวทางผู้เล่นให้เข้าใจได้เหมือนกับทีมชุดใหญ่นะครับว่าเราต้องการให้เล่นอย่างไรเข้าใจแท็กติกของเราในเวลาไม่กี่วันนะครับ โดยเราจะพยายามคุยกับนักเตะทุกคนนะฮะสำหรับนักเตะในโควต้าอายุเกินครับก็มาจากชุดแชมป์อาเซียนนะครับที่เข้าใจในระบบการเล่นและแนวทางของผมเป็นอย่างดีสำหรับตองถือว่าเป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูงนะครับและเป็นเรื่องของคุณภาพด้วยนะฮะผมก็เชื่อมั่นในตัวของตองอยู่แล้วด้วยนะครับส่วนวีระเทพป้อมพันธ์และวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับก็เป็นนักเตะที่คุมแดนกลางได้ดีครับทำผลงานได้ดีและเข้าใจแนวทางก็เชื่อว่าทั้งสามคนจะเป็นผู้นำน้องๆและช่วยให้ทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยสร้างผลงานได้ดีต่อไปได้นะครับแน่นอนว่าเราทุกคนเชื่อมั่นในทีมของเราครับอยากให้แฟนบอลช่วยกันเชียร์เราเยอะๆฮะเราสัมผัสได้ถึงการสนับสนุนของทุกคนนะครับอยากให้เชียร์ให้เราไปถึงเป้าหมายในการลงแข่งขันซีเกมครั้งนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยครับชุดนี้เนี่ยก็จะเตรียมเดินทางไปประเทศเวียดนามนะครับเจ้าภาพซีเกมเนี่ยในวันที่ สี่ และ ห้า พฤษภาคมนะครับก็แบ่งเป็นออกเป็นสองชุดนะฮะ ชุดแรกวันที่สี่เนี่ยก็เป็นนักเตะชุดที่ไม่มีภารกิจกับสโมสรนะครับส่วนวันที่ห้าพฤษภาคมเนี่ยจะเดินทางไปกับทางมาดามแป้งก็เป็นนักเตะที่ยังต้องลงเล่นกับสโมสรอยู่นะครับ สำหรับทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็มีโปรแกรมถ่ายทอดสดนะครับโดยไทยเราเนี่ยก็อยู่กลุ่ม B ร่วมกับมาเลเซีย กัมพูชา ลาว และสิงคโปร์นะฮะโดยจะแข่งขันกันที่สนามเทียนตรวงสเตเดียมนะครับในเมืองนำดินนะครับที่ประเทศเวียดนามนะฮะส่วนโปรแกรมแข่งขันครับนัดแรกไทยจะพบมาเลเซียครับในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับของวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV เอช ดี นะครับนัดที่สองไทยพบสิงคโปร์ครับวันที่ เก้า พฤษภาคมนะฮะเวลา สิบเก้านาฬิกาครับถ่ายทอดสดทางช่องเก้า Mcot เอช ดี หมายเลข สามสิบ ครับ นัดที่สามกัมพูชาพบไทยครับแข่งขันวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะเวลา สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง Gmm25 นะครับนัดที่สี่ครับลาวพบไทยก็แข่งขันกันวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับก็สามารถติดตามชมและเชียร์กันได้นะครับก่อนที่จากนั้นเนี่ย มาดูกันว่าผลงานทีมชาติไทยของเราจะเป็นอย่างไรนะครับหากผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเนี่ยก็จะลงแข่งขันในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับต่อด้วยรอบชิงเหรียญทองแล้วก็เหรียญทองแดงนะฮะวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ติดตามชมและเชียร์และให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันได้นะครับทั้งนี้เนี่ยแฟนบอลสามารถติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลไทยนะครับในแบบฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ได้ทางแฟนเพจนะครับรวมถึงช่องทาง YouTube นะฮะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางผมยอดี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ด้วยนะครับไปพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ